ยเนาะ นี่ครับพี่น้อง ไปลุ้นด้วยกันเอานี่เห็ดกำลังเริ่มสะออกแล้วครับ โอ้ยเนาะเห็ดกำลังเริ่มสะออกครับ บ่เอาบ่ตัวนั้น ไม่เอาครับผมไว้ก่อนพี่น้อง ออกแล้วบ่ อุ้ยเนาะเอา จัดการเลย เอาไป เอาไป บ่ทุ่มไว้แน่น่ะจะออกแล้ว อืมเอาก่อนพี่น้องเอาพอเดี๋ยวมื้อสิมาบ่ได้ ลองเอาไปไหนกลับบ้านกันไงแล้วครับพี่น้อง
นี่นะ
ฮะ อุ้ย ปาดนี่พี่น้อง เดี๋ยวก็เจอเองนะครับ ไปพี่น้องอุ้ย ไหนมึงเห็นไผ่ เห็นยังนี่ ฮะ เห็ดปลวกบ่ไว้เห็ดปลวกบ่พี่น้อง นี่ยังสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเลยพี่น้องเก็บก่อน เก็บก่อนครับพี่น้องอุ้ยมีไผเห็นซ้ำ เจอแล้วครับพี่น้องดอกหนึ่ง เห็ดโคน ดูนะครับ นี่ครับพี่น้อง
โอ้
ได้หลายแล้วครับพี่น้อง นี่ เห็ดไข่ กำลังออกพี่น้องกำลังออกกำลังตื่นออก ครับพี่น้อง
เยอะ
ป๊าดไข่ไข่ ตาไปตาไปโจดู เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ ป๊าดพี่น้อง
เห็ดละโงกเหลือง
พี่น้องหมดเหลืองพี่น้องออกไหลอุ้ยเอา
อันนี้ไข่มัน
สุดยอดเลยครับไข่มัน โอ้ใส่ปุ๋ยเอาปุ๋ยใส่ยังไง มาใส่ก้อนพี่น้องอุ้ยได้หลายแล้วพี่น้อง มามามา พี่น้อง เคลียร์เคลียร์เคลียร์โอ้โห
ดีเต็นเต็น
โอ้นี่ เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนพี่น้อง ว้าว มามา มาพี่น้องมา นี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนี่พี่น้อง นี่ พี่น้องมา โอเค
ไหน
นี่ พี่น้องมองออกหลายๆเลยครับพี่น้องอู้ ออกเยอะเลย นั่น พี่น้อง ใส่ก่อนใส่ก่อน
ใส่ตะกร้านู่นด้วย
พี่น้องโอ้ยเนาะ โอเค
หวาย
ไข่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 พี่น้องไข่ ไข่ออกไข่ออก นี่ครับพี่น้อง
คือตะวัน
โอ้ จะเอาไปก่อน นั่นตัวบานบานแล้วพี่น้องมีไข่น้ำนี่นี่ พี่น้องมาออกหลัง นี่พี่น้องไม่จะไข่เลยครับพี่น้องโอ้ยเนาะ สุดยอดเลย
ใจมากับมาเด้อ
โอ้ตัวน้ำ
เต็ม
ก็เต็มแล้วพี่น้องเอา เอา นี่เกือบเต็มแล้วพี่น้องเอาสำนีครับพี่น้องสวัสดีครับผม